Soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith.
รายการ Biggie เอ็ม ซี Channel กันเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในแมปของอะไรไม่รู้มีคนไทยเล่นเต็มเลยพวกนี้อะต้องจำแมปนี้ได้นะสี่สิบห้าวิเหรอสามสิบวิกี่วิกันแน่เนี่ย ตอนนี้อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนเข้ามาก็ได้ เพราะผมแคสอยู่หน้าบ้านเราเข้าบ้านมาถามว่ามีคนไทยไหมเอ้ยเร็วๆสิเอ้ยเอ้าไม่รู้ตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยเย็ดโอ้ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งตีใจเย็นๆอะไรอะไรออกไปก่อนออกไปก่อนอย่ามายุ่งอ้ายอยู่ได้เลยโอ้อะไรวะเนี่ยแล้วโอ้นอเออต้องรีบแบบใหม่แล้วสิเราทีนี้มาไหนอีกอะเฮ้ยฟังอ่ะโลกโล่งแจ้ง อืม ต้องขออภัยทุกท่านนะครับที่มันแหลก เราจึงจะต้องออก อ่า แล้วมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราจะเลิก เฟสที่สี่ตอนนี้ยังไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่ เพราะมันน่ากลัวมาก แต่เราก็ยังไม่หมดความพยายาม เดี๋ยวสิไอ้เหี้ย เอ้ย อืม อืม แย่ มันเป็นเกม สองนาที อีกแล้วเหรอ สองนาที หนึ่งนาทีครึ่ง ดีใจด้วย เป้าหมายแรกก็คือ วิ่งไปและตีพวกมันเพื่อเอาของมาให้ได้ แต่ว่าสู้ได้นะเฮ้ย หนึ่งนาทีแล้วโอ้ยกูจะไป เอ้ย เออไม่ตี เออ สามสิบวินาที เตรียมตัวแล้วโว้ย สาม สอง หนึ่ง iOS เหรอ อืม เปิดของ เอาเนื้อมา เฮ้ยไม่มีชุดเกราะไม่มีอาวุธตาย แอปเปิลมา ทอง ไปให้หมด รออะไรเรานี้สิ เออ รอให้มันมาฆ่าไงวะ รู้สึกว่ามีคนตามหลังตรูมา ระวังพวกยูฆ่ากัน ไทยก็จะขอ กราบทูลลาไปค่ะ ชิป แปลงร่างแบบ เอ้ย ไม่ อืม ไม่ เฮ้ยเชียอะไรออกไปเดี๋ยวฮะ มันเหนือกว่า จะแพ้อีกแล้วเหรอ ได้ยินมันพี่อะไรฮะพี่ โอ้ย ไม่ใจสิ ดูเขาสิ เจ็ด ห้าสิบสี่ สิบสามสิบสองเอ็ด สิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสอง หนึ่ง ศูนย์ไปละ โอ้ อะไรนั่น มาเก็บอะไรตอนนี้วะ ใครก็ได้ อย่าเข้ามา ถึงว่าจะมีเราแค่คนเดียวที่อยู่ในเกาะแห่งนี้ ก็ดี จะได้ไม่ต้องมีใครมายุ่งเกี่ยว เงียบๆก่อนนะเดี๋ยว แคสเกมอยู่นะ เมื่อกี้นี้ทักทายผู้ใหญ่แล้วบอกผู้ใหญ่ห้ามส่งเสียงดัง ไม่งั้น มันจะมีเสียงแทรกซ้อนเข้ามานะฮะ ตอนนี้ จะต้องกลับมาหาพ่อมาอ้าว เชี่ย งั้นก่อนอื่น ใส่ชุดเกราะก่อนก็ว่ากัน นี่ มีดินมีไม้อยู่ ว้าว ไอ้เหี้ยเกือบแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเพื่อนไม่ ยังไม่อยากตาย นะครับสำหรับวันนี้เราก็ แบบ ทุเรศมากก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้ครับ